คอมเมนต์กระหึ่มฟีฟ่าจัดครั้งแรก ฟุตซอลทีมชาติไทย ติดท็อป สิบ ของโลก สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามและอินโดนีเซีย หลังจากที่ฟีฟ่านะครับประกาศแรงกิ้งของกีฬาฟุตซอลนะครับ ฟุตซอลทีมชาติไทยถูกจัดในอันดับที่ เก้า ของโลกนะครับด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมในศึกชิงแชมป์เอเชีย และฟุตซอลโลก และเป็นอันดับ สอง ของเอเชียนะครับเป็นรองเพียงอิหร่านที่อยู่อันดับ สี่ ของโลกนะครับ ส่วนญี่ปุ่นนะครับอันดับ สิบห้า ของโลก อันดับ สิบห้า ของเอเชีย ส่วนอันดับหนึ่งนะครับเป็นบราซิล ในขณะที่เวียดนามนะครับอันดับ สามสิบสาม ของโลก ส่วนอินโดนะครับ ยี่สิบแปด ของโลกนะครับ และในอันดับอื่นๆนะครับสามารถดูได้ตามตารางนี้เลยนะครับ เอาละเรามาเริ่มฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาเริ่มที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามก่อนเลยนะครับ ที่น่าตกใจคือประเทศไทยติดท็อป สิบ ของโลก ซึ่งมีชาวเวียดนามอีกคนนะครับมาตอบกลับว่าไม่นะก็ไม่ได้มีอะไรน่าตกใจ เพราะว่าประเทศไทยเก่งมานานแล้ว ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าประเทศไทยเป็นพี่ชายแห่งเอเชีย ต่อไปครับ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องตามหลังอินโดนีเซีย ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าเอาเถอะอย่างน้อยมันก็ดีกว่าอันดับฟุตบอล คอมเมนต์ต่อไปครับ อินโดนีเซียเข้าแข่งขันอันดับนานาชาติน้อยกว่าเวียดนาม แต่มีอันดับที่เหนือกว่าเรา ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่าเวียดนามยังชนะพม่ายากเลย ต่อไปครับ เมื่อประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้ยินชื่อประเทศไทยก็กลัวหัวหดไปเลย ต่อไปครับ ว้าวไทยคุณภาพมาก ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่าฉันชอบสไตล์การเล่นของไทย แม้ว่าฉันจะสนับสนุนเวียดนามเสมอ แต่พวกเขาก็ยังดีกว่า เพราะว่าพวกเขาอยู่ข้างหน้าเราและ วี เอฟ เอฟ ต้องการเปลี่ยนแปลง แต่อุดมการณ์สุดโต่งของแฟนๆบางคนโหยหาความสำเร็จกินเข้าไปในกระดูกของพวกเขาควรนำนักเตะรุ่นเยาว์มาฝึกซ้อมก่อนเพื่อหาประสบการณ์ที่จะนำมาทดแทนในภายหลังของนักเตะรุ่นเก่า คอมเมนต์ต่อไปครับ ฟุตซอลประสบความสำเร็จมากที่สุดแต่กลับโดนใส่ใจน้อยที่สุด และไปกันที่คอมเมนต์ทางฝั่งอินโดนีเซียกันบ้างนะครับ ซึ่งชาวอินโดท่านนี้ครับมากล่าวว่าเราอันดับ ยี่สิบเก้า แต่ประเทศไทยก้าวสู่ท็อป สิบ ของโลก ต่อไปครับ ประเทศไทยปีหน้าเข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลโลก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าทำไมประเทศไทยสามารถติดท็อป สิบ อันดับแรกของโลกได้ ซึ่งมีชาวอินโดท่านต่อมานะครับ มาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่าก็รายการชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมาทำผลงานได้ดี คอมเมนต์ต่อไปครับ ในที่สุดเราก็นำหน้าเวียดนามได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ เสียดายที่ไม่ได้เข้ารอบเอเชียนคัพ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าหวังว่าทีมฟุตซอลจะดีขึ้นอีกนะ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า อันดับห่างไกลจากประเทศไทย แต่ฝีมือเจอกันครั้งหลังสุดเนี่ยก็ไล่เลี่ยกันนะ ต่อไปครับ อย่างน้อยสิ่งที่พยายามก็ไม่สูญเปล่าที่ติดท็อป สามสิบ ของโลก ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่ายังอยู่ใต้ประเทศไทยอีก คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยทั้งฟุตซอลและฟุตบอลก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน แต่ในฟุตบอลมันก็ไม่แน่นะ อินโดเนี่ยเมื่อเจอกับไทยก็อาจชนะก็เป็นไปได้ ต่อไปครับ มันแตกต่างอย่างมากจากการจัดอันดับฟุตบอล ไม่ต้องพูดถึงการอยู่ใน สามสิบ อันดับแรก และไม่แม้แต่จะอยู่ใน หนึ่งร้อย อันดับแรกด้วยซ้ำ อินโดนีเซียอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าเมื่อพูดถึงกีฬาอื่นๆ อินโดนีเซียสามารถเทียบได้ มีแต่ในกีฬาฟุตบอลเท่านั้น อินโดนีเซียยังคงต้องตามหาความสำเร็จ ต่อไปครับ แพ้ประเทศไทยเสมอไม่ว่ากีฬาอะไรก็ตาม ยกเว้นแบดมินตัน ซึ่งชาวอินโดท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า เร็วๆนี้เราจะหานักเตะเนเธอร์แลนด์เข้าสู่ทีมฟุตซอล คอมเมนต์ต่อไปครับ แม้แต่ประเทศไทยอันดับก็ยังสูงกว่าอิตาลีหรือว่าฝรั่งเศส หรือแม้กระทั่งญี่ปุ่น ต่อไปครับ ประเทศไทยช่างน่าทึ่งอันดับที่ เก้า ของโลก ประเทศอินโดอยู่ ยี่สิบแปด ของโลก ซึ่งชาวอินโดท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ว้าว ประเทศไทยน่ากลัวมากอยู่อันดับ เก้า ต่อไปครับ แต่ไทยอันดับ เก้า อินโดนีเซียยังไม่ใช่เจ้ากีฬาในอาเซียนทำไมประเทศไทยถึงก้าวหน้าในด้านกีฬาประเภทต่างๆ สาบานว่ารู้สึกไม่พอใจมาก หากไม่ได้เก่งที่สุดในอาเซียน อินโดนีเซีย ยังอยู่ใต้ร่มเงาของไทย ซึ่งมีชาวอินโดท่านต่อมานะครับ มาตอบกลับในเม้นต์ตรงนี้ว่า นอกจากนี้ประเทศไทยมักจะไปไกลในเอเชียนคัพและคัพฟุตซอลโลก ซึ่งมีชาวอินโดท่านต่อมานะครับ ก็มาตอบกลับว่าหวังว่าอินโดนีเซียจะผ่านไปเล่นโอลิมปิกเพื่อทดแทนสิ่งนั้น ไปต่อที่เมนต์ต่อไปครับ ความเก่งของไทย ไม่ได้มีแค่ในอาเซียน แต่ยังมีในระดับเอเชีย หรือแม้แต่ในระดับโลก หวังว่าทีมฟุตซอลอินโดนีเซียจะสามารถฟื้นตัวโดยเร็ว ต่อไปครับ อย่าคาดหวังอะไรมากกับสมาคมฟุตซอลที่เน้นการเมืองมากกว่าฟุตซอล คอมเมนต์ต่อไปครับ เมื่อไรอันดับฟุตบอลจะเป็นแบบนี้ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับเขามากล่าวว่าในกีฬาฟุตซอลไม่ได้เป็นที่นิยมมากนักในทั่วโลก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมไทยถึงติดท็อป สิบ และอินโดถึงติดท็อป สามสิบ ต่อไปครับ อันที่จริงอินโดมีความสามารถมากมายกับกีฬาสไตล์นี้ ตราบใดที่สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เราก็จะพัฒนาฝีมือมากกว่านี้ ซึ่งชาวอินโดท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าประเทศญี่ปุ่น อยู่ต่ำกว่าประเทศไทยเห็นไม่บ่อยมากนักสำหรับกีฬาเอเชียของเรา คอมเมนต์ต่อไปครับฟุตซอลเราทำได้อันดับ ยี่สิบแปด ของโลกเห็นได้ชัดว่ากีฬาชนิดไหนที่เราประสบความสำเร็จมากกว่ากัน ในขณะที่ท่านนี้ครับมากล่าวว่าประเทศไทยคือเหล็กกล้าในเอเชีย ในอาเซียนไม่มีใครสู้ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับหวังว่าอินโดนีเซียยุคนี้จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ทั้งฟุตบอลและฟุตซอล คอมเมนต์ต่อไปครับอินโดนีเซีย ยังอยู่ภายใต้ประเทศไทยอยู่เสมอไม่ว่ากีฬาใดก็ตาม คอมเมนต์ต่อไปครับไปอันดับที่ สิบห้าถึงยี่สิบ กำลังดีเลยสู้ต่อไปสำหรับทีมฟุตซอลอินโดนีเซียของเราคอมเมนต์ต่อไปครับประเทศไทยนำหน้าเราอีกแล้วพี่ชายคอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศบราซิลเนี่ยเก่งทั้งฟุตซอลและฟุตบอลเลยจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับนี่มันคือช่วงเวลาที่เราควรยินดีกับทีมฟุตซอลของอินโดนีเซียที่สามารถติดท็อป สามสิบ ของโลกได้ซึ่งมันต่างจากฟุตบอล ถึงแม้ว่าเราจะมีผลงานที่ดีในกีฬาฟุตบอลก็ตามแต่ หนทางมันก็ยังอีกยาวไกลที่เราจะสามารถไปสู่ท็อปของโลกได้หรือแม้กระทั่งในเอเชีย ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียนะครับหลังจากที่ฟีฟ่าจัดอันดับฟุตซอลโลกมาดังกล่าวนะครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับในคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับสวัสดีครับ